ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็เน้นย้ำตำรวจที่ปฏิบัติงานในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ให้เฝ้าระวังเหตุร้ายอย่างเข้มงวด ขณะที่อำเภอหาดใหญ่เร่งสรุปยอดผู้ที่ได้รับบาดเจ็บและทรัพย์สินที่เสียหายจากเหตุระเบิด สอง จุด ซึ่งล่าสุดมีผู้บาดเจ็บรวม สิบสาม คน จากการตั้งโต๊ะรับแจ้งความเสียหายพบว่ามีรถจักรยานยนต์เสียหาย สี่ คัน รถยนต์ หก คัน มีผู้ได้รับบาดเจ็บรวม สิบสาม คนส่วนใหญ่แพทย์อนุญาตให้กลับบ้านได้แล้ว แต่มีอีก สาม คนที่ต้องรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล นายณรงค์พร ณ พัทลุง นายอำเภอหาดใหญ่ระบุว่าผู้ที่ได้รับความเสียหายสามารถมาแจ้งเพิ่มเติมได้ที่ที่ว่าการอำเภอหาดใหญ่ เพื่อจะเร่งรัดให้ความช่วยเหลือ และจะชดใช้ตามความเสียหายที่เกิดขึ้นจริง ส่วนมาตรการป้องกันเหตุได้ปรับกำลังเพื่อที่จะให้สามารถตั้งจุดตรวจให้ถี่มากขึ้น และให้ครอบคลุมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หลังประเมินว่าคนร้ายใช้ช่องโหว่ในช่วงพักเที่ยง ที่มีการสับเปลี่ยนกำลังนำรถประกอบระเบิดมาวางไว้ทั้งสองจุด พร้อมขอความร่วมมือประชาชนร่วมแจ้งเบาะแส การสืบสวนเชื่อว่าคนร้ายเป็นกลุ่มเดียวกันกับที่ลอบวางระเบิดในอำเภอสะเดาเมื่อปลายปีซึ่งเจ้าหน้าที่ก็รู้ตัวและอยู่ในระหว่างขออนุมัติหมายจับ โดยเวลา สิบเอ็ด นาฬิกาวันนี้ในช่วงที่ผ่านมานั้นพลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้ว ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ กำหนดเดินทางลงตรวจพื้นที่เกิดเหตุทั้งสองจุด พร้อมกับประชุมติดตามความคืบหน้าของคดี ส่วนที่ศูนย์ปฏิบัติการตำรวจจังหวัดชายแดนภาคใต้ อำเภอเมืองจังหวัดยะลา พลตำรวจเอกอดุล ลงพื้นที่มอบนโยบายแก่ผู้บริหารและผู้นำหน่วยระดับผู้กำกับการขึ้นไปในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ และ สี่ อำเภอของจังหวัดสงขลา รับทราบสถานการณ์รวมทั้งความคืบหน้าในคดีที่สำคัญ แนวทางการเพิ่มประสิทธิภาพในการรักษาความสงบ การปฏิบัติการเชิงรุก การตั้งจุดตรวจจุดสกัด และการเฝ้าระวังพื้นที่ในเขตเมือง